ครับผม พบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีคุณตา
สวัสดีครับผม
สวัสดีควานลี ก็วันนี้เราจะพาพี่ชายน้อย ไปไหน ต่อสัญญานะครับ FC ก็เป็นครั้งแรก กับการเดินลงไปข้างล่างนะครับ เรามาดูกันว่า พี่ชายน้อยจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับ FC ฮะ เฮ้ย สั่นคูณดิ ไอ้คูณสั่นยุงเหรอ กี่คูณน่าก็สั่นยุงเหรอ ครับ โอเค เดินเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปรออยู่ข้างหน้าแล้วกันนะ โอเค เดิน เดิน เดินครับ
นั่นเด้ ข้างในก็เป้ามาเป็นยังนั่นแม่
มาแล้วครับ FC นี่ครับ เป็นการเดินไปต่อสัญญานะครับ มาแล้วครับ FC ลุ้นกันนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ กับการเดินลงไปข้างล่างนะครับ เป็นไงคุณตา
โอ้ คอแข็งจังเลย
คอแข็ง
แข็งปึ้งเลย หูไม่กระดิกเลย
เกร็งเกร็งหรือเปล่า
เขาก็ไม่เกร็งนะ เขาก็เดินธรรมดา แต่เขาหนีบขาคุณตาไว้ แต่คุณได้เอากาแฟมาให้พวกผมไหมนี่
เอามาครับ
เอามานี่ครับ
สวัสดีควาญขัน
สวัสดีครับ
เดินครับ เดิน นี่ครับ เรามาเก็บบรรยากาศสวยๆ มาฝาก FC นะครับ ก็เป็น ครั้งแรกครับในรอบหลายเดือน ที่พี่ชายน้อย เดินลงข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับ
ว่าพี่ชายน้อยรู้สึกว่าจะ มีอาการเหมือนเมื่อยนะครับเหมือนมี กล้ามเนื้อกระตุกนะครับ มีกล้ามเนื้อกระตุกนิดหน่อยนะครับ
คือคำน้อยเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับช่วงนี้ก็เขาไม่ค่อยสบายด้วยเนาะ ก็อารมณ์ก็จะแปรปรวนบ้างนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังทั้งคนทั้งช้างนะครับ เราก็กลัวเขาทำ อีกอย่างแล้วเราก็กลัวเขาล้มก็อีกอย่างนะครับผม ต้องระวังหลายๆอย่างเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ผมกลัวล้มมากกว่าคนทำนะ
ตอนนี้คุณตาบอกว่ากลัวล้มมากกว่า
มีอาการสะดุดเหมือนกันนะครับ FC เพราะว่าร่างกายของแกก็มีรู้สึกว่าจะมีอาการ กระตุกนิดนึงนะครับ ดูการเดินนะครับ เป็นไงบ้างครับการเดินของพี่ชายน้อยนะครับ FC ดูการเดินนะครับ มาแล้วครับ FC ก็เรามาลุ้นกันนะครับ ก็มีอาการเหมือนคล้ายๆแบบ มีเอ็นกระตุกนิดนึงนะครับเพราะว่า แกเคย ขาไม่ค่อยดีนะครับก็เลยมีการสะดุดนิดหน่อย แต่ดูรวมๆก็แข็งแรงดีนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรง
ตอนนี้ผมไลฟ์สดนะครับ ก็เดี๋ยวผมไลฟ์สด สวัสดีค่ะนะคำสวัสดีครับ นะครับผม FC จากแดนไกลนะครับผมสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะที่คำน้อยนะครับ พักก่อนดีไหมแล้วค่อยเดินต่อกำลังรอเรื่อย
ได้หรอกครับผมหัวหน้าเขารออยู่ครับ
หัวหน้าก็รออยู่
นี่ครับ ก็มีอาการเมื่อยนิดนึงนะครับ มาแล้วครับ FC ก็ ระยะทางก็ประมาณ 2 กิโลครับ แค่ประมาณนะครับอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับแต่แค่ประมาณดูนะครับ
ของตาเลี่ยมคือกันวะ
แค่ประมาณ2 กิโลนะครับ ก็นานๆได้ออกเดินทีก็รู้สึกจะมีอาการ คล้ายๆแบบ เอ็นกระตุกเอ็นกระตุกนิดนึงนะครับเอ็นกระตุก แล้วก็มีอาการเมื่อยนะครับ แต่ก็ เราก็พักบ้างนะครับแต่ว่า คือหัวหน้าเขารออยู่นะครับเราพักนานไม่ได้นะครับ
เราต้องติดโซ่ร้อยโซ่ลอยหรือโซ่ลอย คนโซ่อ้อยไม่ใช่ว่าโซ่อ้อย เพราะว่าพี่คำน้อยเป็นช้างของคู่นะครับ แล้วพี่คำน้อยกับเราก็ พอตัวนะครับผมพูดง่ายๆเลยนะครับ
มีมวยนิดนึง
มีมวยเป็นมวย
เป็นมวยนะครับ
เราก็ต้องเซฟนะครับผมถ้าเราไม่มีโซ่ลอยนะครับถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาหรือ พี่คำน้อยพยศขึ้นมานะครับผม มีอย่างเดียวครับที่ตัดได้
มองตะโกป้าเลยล่ะไง มองโกป้าเลยไหมไง อ๋อมาแล้วครับ FC ก็เป็นการเดินลงมาครั้งแรกเลยนะครับในรอบ หลายปีก็ว่าได้นะครับเพราะว่า อยู่แต่ข้างบนนะครับ ไม่เคยลงมานะครับ ก็วันนี้ ลงมาครั้งแรกก็จะมี ปฏิกิริยายังไงนะครับก็ถือว่า มีปฏิกิริยาผ่านอยู่นะครับ ก็นิ่งอยู่นะครับใช้ได้นิ่งครับ นิ่งมากเลย นิ่งเนาะคุณตา นิ่งนะครับ
ธรรมดาแล้ว ไม่หนีบแล้วขา
พอดี เนี่ยปกติดี
ไม่หนีบแล้วนะครับขาไม่หนีบขา หูไม่หนีบขาแล้วตอนนี้
ครับ ก็ไม่เกร็งแล้ว ไม่เกร็งแล้วเหมือนออกมาแรกๆเกร็งนะครับ ดูการเดินของพี่ชายน้อยนะครับ FC ดูครับ ถือว่านิ่งนะครับถือว่านิ่งนะครับ
ตื่นมายามมื้อเช้าก็ตัดหญ้าหาโอ้มาคนหญ้าให้โป้งหญ้าออก แล้วพอดีมึงนั่นมาว่าไปตัดหญ้า เอารถมาส่งมันหาเรา มันมีปัญญาอะไรหรอกดีแล้ว เดินดีแล้ว ครับ ไม่ แห้งกันละแวงทั่วบัด
โอ้ยอากาศ ร้อนจ้าครับผมใส่หมวกแก๊ปจับนี่นะครับ FC
โต๊ะยังสี่เลยนี่ เออแล้ว
หาเรื่อง
ปลอดภัยนะคะขอบคุณครับก็เป็นโอกาสที่ก็
ลุกมาใส่
ก็ตอนนี้ พี่ชายน้อยก็มาถึงแล้วนะครับ FC ก็บริเวณแห่งนี้ก็คือบริเวณ โครงการ Elephant World นะครับ คือโครงการโลกของช้างนะครับ ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็พี่ชายน้อยสังกัดอยู่อบจนะครับ FC ก็ต้องมาต่อสัญญา ครับผมปีต่อปีนะครับ ก็มาเก็บ ถ่ายภาพมา ตรวจสอบประวัติ ดูนะครับว่า เป็นยังไง
นี่ได้หมดการประจำ เป็นบ่แน่
อืม
ฮะ ที่เราไปจะได้หาไปตกลงดูเลยเห็นจังไหน หาว่อง
ไงมึงคนช่วยอะไร
เออพูดจีนเอง
ปัญหาไปสะดุดที่ดิน ง่ายจำที่ดินดูเห็นจังไหน
เป็นไง ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับผม
นานๆออกที
สู้อย่างเต็มที่เลย
เออ สู้ๆ
อยู่ไม่ได้เลยบอก
กี่เลยกี่บืนน้อย ก็บริเวณศูนย์คชศึกษานะครับ FC
มักจะโดนงาเที่ยงห้อย เลือดเที่ยงห้อย
ยกโลมแล้วยกอีหยังพ่อใหญ่ ยกโลมมันยกอีหยังไอ้สั่ง
เอาเป็นยังไง
ก็ยังว่าสร้างยกโลมมันยกหยังเนี่ยนี่
มันจะตกลงที่
สร้างยกเนาะ โลมกันโลมไงเขาสร้างเขาแล้วเขาหู
ต้องมี พนักงานสอยมดแดง สองท่าน <laughs> ก็เรา ครั้งแรกด้วยนะครับที่เรามา เนาะควานขัน เราก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็นานๆจะได้ขี่มาไกลขนาดนี้นะครับ
โอ้ จำได้เลยพักนึง
เปิดดาทูดาโอมเนี่ยทู มาเนี่ยทู
อายินเตียเตียเกียงมันลงเตียไหม
เอา
อันที่เขาเลยกี่
วิ่งเข้าไปเลย กี่เลยบอก
ไอ้คนเขาต้องเลย
ใช่มองหน้าหน้าหัวตาให้กี่เลยถ้าลองด้านละหน้าหัวตาให้กี่เลยกี่
เอาแล้วอ่ะ
พอเราลอดที่บ้านเอาเลยฮะ
เปิดดางัดเนาะ
ไปด้านหน้ามันก็ใช่
เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย แล้วคนโทรหาเด้อยู่หมองใด
แต่หากว่าปิด มองจะตัวบนตรงนี้ที่น้อง คนที่ถึงเอียดจะเท่ไหน
เอา
ให้กับป้ายให้กับป้ายให้ที่ตัวอย่างสู้ที่สุด
ก็ลบที่รถพวกไหม เอานะ
โอเคครับผม ก็ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจเนาะควานขัน
ครับเดี๋ยวลงให้ดูหน่อยครับภาพสวยๆภาพชัดๆ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ ถึงแล้วเรียบร้อยพี่ชายน้อย ถึง
ปลอดภัยครับต้องรอขากลับครับ
ปลอดภัยต้องรอขากลับอีกนะครับ
เอายังไงครับขากลับเดินมั้งอยากให้เขาเดินเนาะผ่านไหมเนาะ
แล้วแต่ครับ
เดินเดินบ่อยๆก็ดีเนาะผ่านไหม
ครับผมเดินบ่อยๆก็ดีเหมือนกัน ถึงบ้านอย่างปลอดภัย
ครับถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับผม
โอเค
ไม่มีกิริยาอะไรเลยนะครับ
ก็เดินไปกลับเลย
ครับเดินไปกลับเขาแข็งแรงนะ
ว่าจะขึ้น10 แข็งแรงอยู่ครับ
ผมรู้แล้วว่าเขาแข็งแรง
แข็งแรงครับแข็งแรง
แต่เขาก็อยากสะดุดนิดนึง
ก็ธรรมดาเลยครับเป็นไงควานขัน
เป็นไงครับ
เหนื่อยครับผม
แต่ความร้อนนี่เหนื่อยนะผมดูเลยนะ
โอ้ธรรมดาครับเดินไกล เดินไกลเดินไกลครับผม
พี่คำน้อยสุดยอดกว่าครับ
แข็งแรง
พี่คำน้อย
แข็งแรงแข็งแรง โอเคครับผม
โอ้ย
มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัยนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบแล้วก็เป๊ปซี่แฟมิลี่ ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ